เทศบาลตำบลเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีออกหนังสือห้ามใช้อาคารและระงับการก่อสร้างห้องพักหรูบนโขดหินบนเกาะเต่าค่ะหลังจากไม่พบการขออนุญาตก่อสร้างขณะที่ปปช.จังหวัดนั้นกำชับหน่วยงานท้องถิ่นดำเนินการตรวจสอบให้ถูกต้อง หลังเพจชมรมสตรองต้านทุจริตจังหวัดสุราษฎร์ธานีโพสต์ภาพห้องพักที่ก่อสร้างบนโขดหินริมทะเลบนเกาะเต่าในอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีผ่านโซเชียลมีเดียพร้อมกับตั้งคำถามนะคะว่าสามารถก่อสร้างได้อย่างไรนี่กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางบนโลกออนไลน์ค่ะ ล่าสุดปปช.จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงพื้นที่ตรวจสอบและเก็บข้อมูลจากสามหน่วยงานคือสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สี่สุราษฎร์ธานีเจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอเกาะพะงันส่วนหน้าตำบลเกาะเต่า เบื้องต้นให้ข้อมูลนะคะว่าไม่ทราบการก่อสร้างรีสอร์ทดังกล่าวและไม่เคยได้รับการร้องเรียนมาก่อนหน้านี้เลยค่ะ ขณะที่เทศบาลตำบลเกาะเต่าระบุว่าตรวจสอบเบื้องต้นห้องพักหลังนี้ไม่มีการขออนุญาตและเพิ่งได้รับการร้องเรียน ส่วนปปช.นั้นได้กำชับทั้งสามหน่วยงานให้ตรวจสอบการก่อสร้างและหากเห็นว่าไม่ถูกต้องให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่และรายงานให้ปปช.รับทราบด้วย ล่าสุดเทศบาลตำบลเกาะเต่าได้ออกหนังสือห้ามใช้อาคารและระงับการก่อสร้างในพื้นที่ดังกล่าวแล้วค่ะ